ลี่เนี่ยเหมือนกับลูกโป่งนะคะ เพื่อต้องการให้คุณ รู้ว่าทุกครั้งที่คุณเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ขอให้นึกถึงลูกโป่งพวกนี้นะคะแล้วก็ทำให้มันแตกไปเลยเหมือนกับ เหมือนกับการทำให้ลูกโป่งแตก ดิฉันอยากจะให้คุณเนี่ย เอ่อเทียบเคียงกับเจอรี่เนี่ยเป็นลูกโป่ง ในลักษณะที่เรียกว่าเจอรี่เนี่ยเป็นมายาลูกโป่งมีลักษณะของความเป็นมายาคือเมื่อมีปัจจัยนะคือมีการเป่าลูกโป่งอะไรเนี่ยลูกโป่งมันก็มีแต่ถ้าเราทำให้ปัจจัยเปลี่ยน ลูกโป่งมันก็หายไปและหายไปอย่างเป็นปลิดทิ้ง นี่คือลักษณะที่มันเป็นมายาของความคิดคืออย่างนี้ นะคะฉะนั้นดิฉันอยากจะให้คุณเนี่ยนะจำภาพนี้เนี่ยไว้ให้ดี นะคะจำภาพนี้ไว้ให้ดีแล้วก็ ทุกครั้งที่คุณถูกเจอรี่ครอบเนี่ยขอให้คุณเนี่ยทำให้เจอรี่เนี่ยหายไปเป็นปลิดทิ้งเหมือนกับที่คุณทำให้ลูกโป่งนี้แตกไปอย่างเป็นปลิดทิ้ง นะคะฉะนั้นเราจะให้ทำให้ลูกโป่งอันนี้แตกเนี่ยโดยเริ่มจากเนี่ยแถวหน้านะคะแล้วก็ต่อเนี่ยไปเรื่อยๆห้ามเก็บ ห้ามเก็บ ไม่ให้เก็บ <laughs> ไม่ให้เก็บลูกโป่งเราต้องทำให้ลูกโป่งอันนี้แตกอันเป็นสัญลักษณ์ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยทำลายความเป็นมายาของเจอรี่ให้หายไป ตกลงนะคะ อ่ะทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง <laughs> เอาเริ่มจากอันหน้าก่อนนะแถวหน้าก่อนแล้วก็ลุยไปเรื่อยๆจนถึงอันหลังนะคะ หนึ่งสองสาม ตอนนี้การปฏิบัติของคุณเหมือนกับการมานั่งกางเต็นท์อยู่ที่หน้าบ้านพระนิพพาน คุณได้รสชาติของนิพพานชิมลองแล้วคือจิตกับใจของคุณเนี่ยหลุดแล้ว นะคะแต่มันยังหลุดไม่ถาวรมันหลุดหลุดติดติด นะคะฉะนั้นขอให้คุณหลับหูหลับตาพาตัวใจกลับบ้านไปเรื่อยๆทู่ซีทำไป และจะมีวันหนึ่งที่เกิดจะต้องเกิดกับทุกคนนั่นคือ สภาวะจิตกับใจของคุณจะหลุดผึงออกจากกันอย่างสิ้นเชิง หรือประตูนิพพานเนี่ยจะเปิดให้กับคุณอย่างถาวร ซึ่ง สามารถเกิดได้ก่อนคุณตาย เข้าใจไหมสามารถเกิดได้ก่อนคุณตาย แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เกิดก่อนคุณตายมันก็พระเจ้าท่านบอกว่าอย่างนี้ ทำเช้าได้เย็นทำเย็นได้เช้า หรือไม่อย่างนั้นก็เจ็ดเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดชาติ เจ็ดชาตินี่ในกรณีที่คุณเนี่ยข้ามมาสู่โคราชแล้วเนี่ยเจ็ดชาตินะคะ แต่ในที่นี้ถ้าสมมุติว่าคุณพยายามทำหลับหูหลับตาทำไปดิฉันว่าไม่เกินเจ็ดชาติหรอกอาจจะชาติเดียวหรือไม่อย่างนั้นก็ชาตินี้เลยนะคะปัจจุบันชาตินี้เลย ถ้าสมมุติว่าประตูบ้านพระนิพพานเนี่ยเปิดออกให้คุณแล้วนะคะในชาตินี้ตายไปแล้วคุณจะไปไหน คุณไปหาข้อมูลเอาเอง ดิฉันไม่รู้ ก็ลองตายดูแล้วก็ไปหาข้อมูลเองว่าคุณจะไปไหนอันนี้ดิฉันไม่รู้ถ้าดิฉันตายแล้วแล้วก็มีข้อมูลอะไรที่แล้วถ้าจะกลับมาบอกคุณได้ดิฉันก็จะทำแต่ไม่รู้ไอ้พวกนี้เราไม่ต้องพูดถึงดีกว่านะคะ แต่ดิฉันต้องการให้คุณทราบว่าประตูนี้สามารถเปิดให้คุณได้ในชาตินี้ อันนี้พระเจ้าท่านรับรองแล้ว นะคะ ตกลงเข้าใจนะคะฉะนั้นขอให้ทำอย่างเดียวคือหลับหูหลับตาทำไป หลับหูหลับตาทำไปนะคะ